พวกแกเคยเปลี่ยนกิจวัตรตอนเช้ากันบ้างไหมวันนี้ฉันลองเดินเล่นรอบเมืองเก่าย่านโอทาวของภูเก็ตอ่ะมันสนุกกว่าที่คิดเลยนะ ฉันเปลี่ยนจาก Morning Routine ที่ต้องวิ่งในยิม หรือว่าไปว่ายน้ำที่สระมาเดินรอบเมืองเก่า ฉันก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มเดินตรงไหนนะ ฉันก็คิดว่าถ้าเราจะเที่ยวจริงๆอ่ะก็น่าจะหาข้อมูลมาก่อนก็ดีเนาะจะได้สนุกขึ้น แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะฉันน่ะโชคดีมาก ฉันเดินลงไปด้านล่างของโรงแรม ฉันก็เจอแผนที่ที่น่าสนใจมากๆเลย แผนที่นั้นน่ะบอกว่าเฮ้ยมีที่ที่ฉันน่ะควรเดินไปเช็คอินไปถ่ายรูป ฉันคิดว่าเวลานี้แหละตอนเช้าเนี่ยมันดีที่สุดละ เพราะว่าในเมืองอะรถมันจะไม่เยอะแล้วอากาศอะก็จะไม่ร้อน นี่แหละคือ point ของฉันเลยนะ คือฉันไม่ชอบแดดอะแก และตอนที่ฉันเดินรอบเมืองเนี่ยมันทำให้ฉันคิดว่าฉันชอบภูเก็ตมากๆเลยนะ แล้ววันนี้ฉันก็รู้ว่า Morning Routine อะมันไม่จำเป็นเลยนะ ว่าจะต้องทำเหมือนกันทุกๆวัน เราอะสามารถปรับเปลี่ยนให้มันสนุกได้ในทุกๆที่ไง ฉันเดินรอบเมืองสนุกมากถึงจะไม่ออกกำลังกายหนักนะ แต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย จริงไหมเฮ้ยภูเก็ตโอทาวอะสำหรับฉันเว้ยมันเหมือนเวียดนามผสมเยาวราช แล้วก็บวกความชิลแบบเชียงใหม่ไว้ในที่เดียวกันเลย มันเป็นเมืองที่มีเรื่องเล่าจริงๆอะแกและตอนนี้ที่ฉันมาเล่าให้พวกแกฟังอะฉันก็จดบันทึกไปด้วยนะ ว่าฉันน่ะเดินทางไปไหนบ้าง ฉันมีแผนที่ในมือด้วย แล้วก็เดินตามเส้นทางที่วางไว้เลยอะฉันได้เรียนรู้ว่าถ้าเราอะมีแผนที่อะหรือว่าเรามีการวางแผนนะแก มันเหมือนเรามีทางเดินที่มันชัดเจนอะมันทำให้เราถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้นนะ แล้วพวกแกมีแผนที่ชีวิตของพวกแกไหม